ว่ามากล้วยมันบ่ได้แม่นได้หั่น
สวัสดีพี่น้อง
เบานะบ่ได้เบาเด้อนี่นั่น
สวัสดีตอนสวย มื้อนี้ เทคานพี่น้องเทคาน
พระโพเสนา เออเสื้อผ้าเต็ม
เทคานหิวปูนเป็นแถวเนาะจัดเป็นสองแถวเอ้า
สบายดีพี่น้อง
อืม
มาสบายดี
มันเด้อเตือนเด้อบัดมา นายเด้อ
ส่งขึ้นส่งขึ้น
คุยสลังกันบ่ได้เด้อเนาะ เบิดแล้วนะเขาเบิก
งาน เสียงอันโมกขึ้นอีกแล้วหยุด
ทางโยกทางโยก
พักยกอีกแล้ว <laughs> กะสามสี่พอบ่เลยเป็นสิบกว่าแล้ว เพราะว่าหิวไล่คนเนาะแป๊บเดียวเบิดแป๊บเดียวเบิด มื้อนี้คนหลายพี่น้องเทพื้นเนาะเพราะว่า พ่อบ้านบอกว่าคันผู้ใดว่างกะเฮือนสองมาสองเฮือนสามมาสาม ก็เห็นเนาะบางเฮือนก็ว่างก็มาสองก็มีเนาะพี่น้อง เพราะว่างานเทคานมันงานหนักเนาะเพราะว่า อยู่ปูนส่งต่อๆกัน ส่งขึ้นเทิงหมดละ ผู้อยู่เทิงบัดเชือกแขนยาวกับบ่ใส่
ยางหันยางนี่ยินหัวเด้อ
ยังบัดนั่งตากแดด <laughs> วินห่วงยังนั่งตากแดด ผักยกเนาะพี่น้องผักยกผักยกจังหน่อยหิวอีก คนนี่บ่แม่นหกเจ็ดสิบผู้บ่มื้อนี่บ่คนหลายกว่าเก่าบ่หรือว่ามันแบบว่ามาโฮมกันบ่ มันคือหลายบ่แต่ เออคนกับคน เอ้ยคนกับหนาเก่าแต่ว่ามันคือหลายกว่าเก่า <laughs> มันมาโฮมกันพี่น้องมาโฮมกัน เออมันมาโฮมกันล่ะคือหลาย
ของเทพื้นนี่ละมามาเพิ่มน้ำนี่อยู่
เตรียมอีกแล้วเตรียมประจำการ <laughs> ไปเรียนแถวแล้วแล้ว เรียนแถวเรียนแถวประจำการ <laughs> พี่ย่าอยู่พี่ เจ้าลืมแล้วอยู่พี่ <laughs> ลืมบอนเจ้าของอีกแล้ว
ใหญ่โทษอยู่ผู้เดียวไม่ใหญ่โทษค่ะ สบายดีถ่ายแล้วบอก
ในไซละห้องคุณว่าประจำการแม่อากินะ คุณนะพี่น้องเรียนเรียนแถวแล้วเรียนแถวแล้ว
เออแล้วไปโม่บนโม่
กันเสียงหมูกันมิดแล้วเอาโลดเตรียมจุมเฮา กันเสียงหมูขึ้นแล้วหยุด <laughs> นานมาแล้วมาแล้วห้องแม่ห้องอากิมาแม่
ไปซื้อบางห้องก็ได้
นี่มาแล้ว เอามือก้อนกับสิผักก้อนก่อนสิเอาประทัดเดิน มือ <laughs> ไม่ได้ใส่ถุงมือ แถวเฮาหยุดก่อนสต็อปก่อนหยุดก่อนแป๊บหนึ่ง เสียงแซวแซวเป็นตามวน
ได้มวนได้มาได้มาได้มวนมวน
โอ้ <coughs> ไม่มือนี่สิแล้วบ่จักนี่ ตัวสมเฮาตีแบบนี่ ไปตาสิแล้วอยู่ได แล้วสำหรับอันตีแบบพี่น้องเอ้ยไม่ตีแบบมันกับบ่พ่อเนาะเอากับ เทแล้วแล้วก็มั่งแบบไปจังสีสั่งแบบใหม่ต่อไปเรื่อยๆจนแล้วหมดแล้วเนาะจักห้องฮะซุมเฮาอันนี้หนึ่งสองสาม ได้สามยังสี่บัดนี้ยังสี่ห้องก็แล้ว ฮะใส่แถวเฮานะ เอามันคือมันคือไปจังสันแล้วบัดนี้ ฮะ หาคนมาเพิ่ม เอาสิเข้างานก็ได้พี่น้องบัดนี้ หยุดก่อนสต็อปก่อน
สบายดี
มื้อนี้คนหลาย มาโฮมกันมัน
ง่ายง่ายง่ายใส่
เฮ็ดหยังอันน่ะ
ขบมือเถ่า
ไปญาติพวกแม่ใหญ่เฮ็ดหยังอันน่ะ
เอาจะใส่โอ้ยลูกข่อย
ฮะ ญาติพวกแม่ใหญ่เฮ็ดหยังนะ
ง่าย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 ได้ฉบมือ โอ้ยร้านก็อยากใส่พอร้าน
หยุดสต็อปพักผ่อน เมื่อกี้นี่ ช่วงใหญ่เติบ <laughs> กะหยุด ใหญ่เติบเนาะบางใดนี่ ใหญ่เติบยาวเติบ พักช่วงบาดนี้พี่น้อง
ไอ้บุแหงบุได้ยาก
ฮะเบิดสองโตนแล้วบ่ ว้าย แม่นจะว่าเบิดสองโตนนะ สี่สิบสอบผู้ใดสองโตนนะ
ยังนี่นะมันก็สอบ
สองโตนมันสี่สิบสอบเด้ออ่ะเบิดแล้วซะบ่ บ่แม่นให้ก็เบิดโตนเดียวบ่ พากันเว้ากันคิดว่าสิเอาให้มันแล้วมื้อนี้พี่น้อง หนึ่งสองสามสามห้องอันนั้นเนาะสามห้องยาวแต่ว่าห้องน้อยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าห้อง
ข้างแม่นั่นก็
สามห้องยาวแต่แต่เก้าห้องน้อย
ถ้าแม่นั่นแล้วตัวนี้เป็นนี่ตัวนี้ก็ มาแรงแล้วนั่นก็ตะหงกัน
เขาตีแบบได้นี่ได้แต่ได้แต่สิบสิบห้องเนาะปะ ได้ได้สิบห้อง ไม่ไม่แบบได้แต่สิบห้องห้อง ข้านด้วยนะก็ได้อันอันหนึ่ง
กับบ้านเฮาแกแบบกับรถใส่พอดี
สามสามเก้า สามห้องแต่มันมีมันมีเก้าเก้าเก้าห้องเนาะสามแถวแต่มีเก้าห้อง ว้าวก็อยากงงหน่อยหนึ่ง สามห้องสามห้องยาวแบบนั้นเนาะพี่น้องแต่ว่ามันเก้าห้องน้อย ทางเบิดมันมีจักห้องเหรอ สามสาม รวมเบิดนะสามสิบสองเสา มันมีจักห้องบ่เนี่ย รวมเบิดเสาเอ็ดห้องพี่น้องมีเจ็ดเจ็ดห้องเจ็ดห้องยาว ห้องห้องหนึ่งมีสามห้องเด้ บัดนี้สามเก้า สามเจ็ดเสาเอ็ด รวมเบิดมีเสาเอ็ดห้อง เนาะศาลาหงธรรมเฮามีเสาเอ็ดห้องเนาะพี่น้อง คันเสาก็รวมกันกับสามสิบสองเสา
สิบเอ็ดสิบเอ็ด ให้แล้วชามตัวนี้ก่อนยังชามหนึ่ง เออ แม่นี่นี่ก้อนนี่แล้วนี่ ยังอีกไหม ก่อนกันนะแม่
อ่าตอนนี้ก็ถึงเวลาพักเที่ยงเนาะ ว่าเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้มันแล้วเมื่อนี้ไผก็ได้สิได้หยุดยาวว่ะสะ บุญเนียนหินรอรออยู่ข้างหน้า
ตลาดมือเดียวมันแล้ว
อืม ค่ำกันค่ำจะเลิกก็ได้เขาว่าหาโมงแต่เก่าเลิกสี่โมงเนาะหาโมงยังเลิกก็ได้เขาว่าเอาให้มันแล้ว ตอนนี้พักเที่ยงเนาะพี่น้อง ตะกี้ว่าสิ เที่ยงจากสิเลิก คนอยู่หน้าโม่เพิ่นเมื่อยเนาะเพราะมันเป็นงานหนัก
บ่เป็นตาบุตรตาแม่นบ่
ห่วยบ่จักเลยเด้อตามหมุดตามแห้ง
พากันล้างมือล้างตีนล้างตีนบ่ได้ล้างเด้อล้างแต่มือเด้อ อ้าวเที่ยงเขากินเขากินน้ำ
น้ำเขาจะมาส่งแล้วบ่ มื้อนี้บ่ท่านมาหาแม่ครัวเฮาเนาะมามาเบิ่งบาดนี้ <laughs> เจ๊หน้าแดงไงอีกแล้ว โอ้มาอยู่บ่อนเย็นคักเนาะบัดนี้เนาะ
ร้อนพี่น้องเลย
กับข้าวเฮามีหยังแน่เนาะกับข้าวนี่
มีนอนพี่อ่ะมีลาบขาว
มี ปลานอนพี่อ่ะ
มีข้าวปุ้นพี่น้องมื้อนี้นะ
โดย ปลานอนพี่อ่ะเหมาะกับอันเหตุงานหนักได้นี่เนาะ
มามามาบ่วงนะมาบ่วงนะ งานหนักเด้ผู้นี้นะ
ว่าที่เขากินน้ำอยู่น้ำกันนี่เนาะ ว่าที่เขาพักผ่อนก็นอนเนี่ยก็เลิกต่อ
ก้มสิกินกับปุ้น ไปยายไปยาย
อ่าเด้ออยู่ที่บ้านเพื่อนก็ดี อ่ามีเมื่อเมื่อนี้มีหน่วยงาน
ว่าไปแล้วก็จะยับมาพี่อีกอย่ามัน
ฮอดพี่น้องถึงเวลาพักเที่ยงกินข้าวบัดนี้ ผ้าขาว
เขาจะมาก เอาเข่ามาเฮ้ย เข่าได้เนี่ยไปเลย ไปแล้วนะอันนี้อ้ำ
มื้อนี่แม่ครัวฮุบขึ้นมาเทิงเนาะ สาว แพงก็เลยขึ้นมากินอยู่เทิงแต่เก่ากินอยู่ครัวเนาะเอายายยายไปมาครัว
ได้ยาย เบิดกันบ่บ่ได้คนหลาย คนหลายยับไปอีกขอพาเข่าของพี่ เห็ดเป็นผ้าเนี่ยพี่ นี่ยับมาพี่ ผ้าเอาไปยัง เห็ดเป็นจุ่มนะนะคือคือเคยเห็ดนะมันจะเบิดกัน นี่นี่ไป
ก็สิขอกินข้าวก่อนเนาะพี่น้อง เสียงแซวๆอยู่ สาว แพงก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีรอชมคลิปหน้าเด้อ บาย